Aurapin Wellness Clinic เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ ชูแนวคิดสุขสมดุล หวังเป็นแลนด์มาร์คสุขภาพใจกลางหัวหิน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Aurapin Wellness Clinic โดยแพทย์หญิงอรพิน กิตติพิทยา ผู้ก่อตั้งและผู้อำนวยการ ได้จัดงาน Grand Opening อย่างเป็นทางการ ภายใต้แนวคิด Wellness in Harmony สุขสมดุลจากภายใน โดยมีนายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีนครหัวหิน และพลตำรวจเอก ชิดชัย วรรณสถิตย์ ร่วมเป็นประธาน ซึ่งคลินิกแห่งนี้มุ่งเน้นการดูแลสุขภาพและความงามแบบเฉพาะบุคคล ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย และทีมแพทย์เฉพาะทางด้านการป้องกันโรค พร้อมจัดกิจกรรมให้ความรู้ด้านสุขภาพอย่างเข้มข้น เพื่อตอกย้ำความมุ่งมั่นในการสร้างแลนด์มาร์คใหม่ด้านการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพใจกลางหัวหิน
เป็นโมเดลที่คิดเองเลยค่ะ จากการที่เรียนทางด้านเวชศาสตร์ป้องกันนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดโรคมาค่ะ ก็เลยคิดโมเดลนี้ขึ้นมาเอง มีมานานแล้วค่ะ เรียกได้ว่าเป็น สิบยี่สิบ ปีแล้วค่ะ สามารถมาใช้ได้ทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติค่ะ จริงเราอยากดูแลทุกคนค่ะ ให้มีสุขภาพที่ดีแล้วก็ไม่ไม่มีโรคภัยค่ะ คือหลาย ๆ ที่แล้วก็หลาย ๆ คนอาจจะมองว่า wellness ก็คืออ่าการแพทย์ทางเลือก แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่ค่ะ มันคือการป้องกันโรคค่ะ ก็เลยอยากจะมุ่งเน้นที่จะสร้างคลินิกนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะเน้นเรื่องการป้องกันโรคเป็นหลักค่ะ ก็คืออ่าถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าไปที่อื่นอาจจะอ่ะขอขอคัดดีกว่าเพราะว่าเราไม่อยากเปรียบเทียบ <laughs> ก็คือคลินิกของเรานะคะ แตกต่างจากที่อื่นตรงที่เราเน้นเรื่องการดูแลเฉพาะบุคคลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตรวจสุขภาพเชิงลึก หรือว่าการรักษาต่างๆ ที่เน้นการดูแลแบบเฉพาะบุคคลค่ะ เป็นการตรวจอุจจาระเพื่อที่จะดูว่าเรามีจุลินทรีย์อะไรบ้าง แล้วก็ขาดจุลินทรีย์ตัวไหนโดยเฉพาะค่ะ แล้วก็จะมีการผลิตจุลินทรีย์ตัวที่เราขาดโดยเฉพาะมาให้รับประทานเพื่อที่จะให้เกิดสมดุลจุลินทรีย์เฉพาะของตัวเราเองค่ะ HIFEM Chair ก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เพื่อที่จะกระตุ้นให้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานหดแล้วก็คลายตัว คล้ายๆกับการออกกำลังกายแบบ Kegel Exercise ค่ะ ช่วยให้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานมีความแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็ช่วยลดอาการไอจามปัสสาวะเล็ดหรือว่าการกั้นปัสสาวะไม่อยู่ ซึ่งช่วยได้ทั้งในผู้ชายและก็ผู้หญิงค่ะ ปกติแล้วอะค่ะก็คือทำสัปดาห์ละหนึ่งครั้งค่ะหกครั้ง ก็จะเห็นผลอย่างชัดเจนเลยค่ะว่า เอ่อถ้าสมมติคนที่เพิ่งเพิ่งเริ่มมีอาการแบบน้อยๆอะค่ะ ก็อาจจะหายเลย แต่ถ้าคนที่มีอาการหนักค่ะ อาจจะต้องต่อคอร์สสอง แต่ว่าก็จะรู้สึกได้เลยว่าดีขึ้น ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะป้องกันโรคดูแลสุขภาพแบบเชิงลึก หรือว่าดูแลสุขภาพแบบเฉพาะบุคคลนะคะ ก็ขอเชิญที่ Aurapin Wellness Clinic ค่ะอ๋อก็คือวันนี้เป็นงานเปิดตัวคลินิก Aurapin Aurapin Wellness Clinic อย่างเป็นทางการนะคะ ก็เอ่อ หมอโมนะคะ หรือแพทย์หญิงอรพินกิติพิทยานะคะ ก็คือจบเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการป้องกันโรคจากศิริราชนะคะ
นี่เป็นลูกค้าคนแรกครับ
แล้วก็ คือเราเน้นดูแลทางด้านสุขภาพแล้วก็ความงามแบบเฉพาะบุคคลค่ะ เพราะว่าแต่ละคนเอ่อการดูแลก็ไม่เหมือนกันนะคะ การที่จะ ก็คือจากที่ได้เรียนต่อยอดไปทางด้านการดูดูแลสุขภาพเพื่อให้เกิด ความอ่อนเยาว์นะคะ ก็คือพบว่าแต่ละคนก็คือต้องดูแลที่แตกต่างกันจริงๆ
ดีใจค่ะ เพราะว่าเป็นคนสนใจเรื่องเรื่องนี้อยู่แล้ว เรื่องความอ่อนเยาว์
ครับ
เพราะตอนนี้เริ่มไม่ค่อยอ่อนเยาว์แล้ว เป็นคนดูแลตัวเองอยู่แล้ว แล้วคุณหมอเชิญมาแล้วมีน้องๆบอกว่าเนี่ยเอ่อเปิดเป็น wellness เกี่ยวกับสุขภาพนะ เราก็เลยมีความสนใจเพราะสนใจเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว ดูแลสุขภาพจากภายในอยู่แล้ว แล้วก็เพิ่งรู้ว่าที่เนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือคือแบบทันสมัยมากนะหมอโม พอเข้าไปอ่านแล้วแบบดีมาก เช่นแบบเครื่องอะไรนะคะช่วยเก้าอี้ช่วยเรื่องปัสสาวะเล็ด
<laughs>
อันนี้ที่พูดดิฉันไม่ได้เล็ดนะคะ แต่คนรอบข้างเนี่ยเคยเป็นแล้วอุ๊ยพอเราเราเห็นนะคะ ที่เขาแนะนำมาเราว้าวมากว่าที่นี่มีด้วย เพราะต้องบอกว่าหลาย
ใช่
ๆ ที่ที่อยู่ส่วนกลางหรือกรุงเทพเนี่ยยังไม่มีอุปกรณ์ที่อลังการเท่าที่นี่เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าแหมคนหัวหินก็โชคดีจังเลยนะคะ
จริงครับ
นะคะเราก็อยากขับรถมาใช้บริการที่นี่เลยนะอาจารย์
ผมก็ขับมาถึงนี่เนี่ยครับเพราะจริงๆผมก็สนใจเรื่องสุขภาพมาตั้งนานแล้วเป็นคนออกกำลังอยู่เป็นประจำอยู่แล้วแต่ด้วยความที่พออายุมันมากขึ้นเนี่ยออกกำลังแค่นั้นมันไม่พอมัน่เริ่มแบบมีปัญหาข้างในแล้วเอ้ยเอ้ยทำไมทำไมไอ้ปัสสาวะเล็ดนี่ล่ะ <laughs> อ่าก็จะมีปัญหาก็ต้องก็ต้องถึงเวลาที่ต้องมาปรึกษาคุณหมอครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ใช อืม อ่าใช่ไหมคะ มันก็จะมีปัญหาคนรอบข้าง ค่ะ พี่ว่ามันสำคัญ เพราะว่าถึงเราจะสวย แต่ถ้าเกิดเราป่วย ถามว่าถึงเราจะอายุเยอะเรายังดูดีดูภายนอกดี แต่เราลุกออกมาโชว์ใครไม่ได้ เพราะเราป่วยนั่งอยู่ที่บ้านหรือติดเตียงอยู่ที่บ้าน สุขภาพเราไม่ดีเจ็บออดๆแอดๆสามวันดีสี่วันไข้อาจเป็นภาระลูกหลานหรืออะไรพวกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าอันนั้นอ่ะมันเป็นปัญหาและอุปสรรค แล้วต้องบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยแบบเยอะมาก แล้วเราสังเกตว่าคนอายุห้าสิบกว่าหรือหกสิบกว่าเนี่ยยังดูสาวดูเด็กอยู่เลย เพราะว่าพอเราไปคุยแล้วถึงรู้ว่าจริงๆเขาดูแลตัวเองจากข้างใน เช่นการออกกำลังกาย การเลือกรับประทานอาหาร หรือการรู้เขาเรียกว่าการการตรวจแบบที่มันลึกซึ้งอะค่ะ แบบที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพโดย
ฮะ
บางทีตรวจเขาเรียกประจำปีของโรงพยาบาลอ่ะบางทีมันไม่ลึกซึ้งขนาดนั้น
ครับตรวจแบบป้องกันป้องกันไว้ก่อนป้องกันไว้ก่อนก่อนที่ปัญหามันจะ
การแบบ อ้าวตรวจแบบป้องป้องกันเหมือนเวชศาสตร์ป้องกัน
มันจะมันจะปัญหามันจะใหญ่ขึ้นครับ
ถูกต้องนะคะซึ่งซึ่งทำให้เราเข้าใจว่าคำว่า wellness เนี่ยอ๋อมันก็คือการดูแลป้องกันทุกกระบวนการไม่ว่าจะเป็นอาจจะใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยดูแลด้วยตัวเองมันก็ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงพอแข็งแรงแล้วเนี่ยการดูดีจากภายนอกออกไปเนี่ยมันจะดูดีโดยอัตโนมัติเมื่อภายในมันดี
ครับ
นะคะค่ะ
นะฮะก็จริงๆไม่ได้คิดและไม่ได้สนใจนะครับว่าว่าเพราะโตมาก็เล่นกีฬามาตลอดแข็งแรงมาตลอดแต่พออายุห้าสิบปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมทุกอย่างมันช้าลงทุกอย่างป่วยก็ป่วยบ่อยขึ้นเป็นหวัดก็เป็นอย่างก็เป็นอะไรมากขึ้นอย่างเงี้ยก็
อืม อืม
wellness นี่มันมันอย่างคุณหมอบอกว่ามันควรจะเป็น preventative ใช่ไหมฮะมี
อืม
anti aging preventative นะครับแล้วก็ regenerative medicine ซึ่งมันครบสูตรทั้งหมดนะฮะก็คือป้องกันไว้ก่อน
ใช่
ถ้าเป็นก็แก้แก้ตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยมันจะได้มันจะได้ช่วยให้เราเนี่ยสุขภาพแข็งแรงขึ้น แล้วก็ที่นี่เขามี
ค่ะ
test อะไรเยอะแยะมากมายเลยมี test ถึง
ใช่ค่ะ
ดี เอ็น เอ test ดูว่าคุณจะเป็นโรคนี้มีสิทธิ์ในการเป็นโรคนี้มากน้อยแค่ไหนอะไรแบบนี้นั่นก็คือเป็นการป้องกันไว้ก่อนครับ
อ่า อันนี้เคยตรวจแล้วขอบอกเลยว่าดีมากค่ะตรวจ ดี เอ็น เอ หรือตรวจ genetic เนี่ยจะดูพันธุกรรมว่าเรามีความเสี่ยงไหมอย่างพี่ปอตรวจออกมาปุ๊บเนี่ยเราไม่มีความเสี่ยงเป็นมะเร็งเลยทุกชนิดแต่ว่าเราอาจจะเสี่ยงเป็นเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจ
ครับ อ่า
เออหรือว่าอะไรต่างๆอาจจะมีความเสี่ยงเป็นสโตรกมากขึ้นเพราะว่าพันธุกรรมเรามีเราก็ได้รู้เท่าทันก่อนเราก็ดูแลก่อนโดยอาจจะมาวิธีแบบดริปวิตามินหรือการดูแลตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งที่นี่เขาก็มีครบใช่ไหมคะหมอโม
ฮะ ครับ
ค่ะ
อืม
ที่นี่เราก็จะเริ่มด้วยการแนะนำการปรับการอาหารการกิน แล้วก็การใช้ชีวิตพฤติกรรมการใช้ชีวิตนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เอ่ออาจจะใช้อาหารเสริมช่วยบ้าง เพื่อที่จะให้สามารถปรับได้ง่ายขึ้นค่ะ
อืม
เพื่อที่จะป้องกันโรคนะคะ แล้วก็เอ่อส่งเสริมการรักษานะคะ หรือแม้แต่การป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำค่ะ ความงามก็ <laughs> มีหลายอย่างค่ะ ทั้งยกกระชับ เพื่อให้ดูอ่อนเยาว์เอ่อแล้วก็เติมเต็มค่ะ ส่วนที่อ่าเติมเต็มแบบบริเวณที่อย่างเช่นร่องแก้มหรือว่าใต้ตานะคะ ก็ขอฝาก Aurapin Wellness Clinic ไว้ในอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ
Meta8News ครบสดทุกข่าว